วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
แบบนี้มันก็เกินไป เฉพาะรถหนักท้ายไฟหน้ามันก็สูงพอแรงแล้ว ติดสปอตไลต์ โอ้ เฮ็ดเดี๋ยว เอ้า ความรู้สึกเป็นจั่งใดบัดนี้ สุดยอดเลยครับ เอาแต่แจ้งหูแจ้งตาเจ้าของ
คือมาปาดหน้า มันกวนไง มันปาดหน้าแล้วมันกวนไง ขอซูมหน่อยนะจ๊ะ 5 ขอรอ 8115 กรุงเทพ
ปาดหน้ายังไม่พอ
เออ ไหนแล้วดูมันอ่ะ มันเบรกนะ มันเบรกเหมือนแบบ ดูมันทำนะ เออ มันเบรกเบรกหยุดหยุดไง มันกวน มันกวนเนี่ยนะ เบรกแล้ว เบรกแล้ว เบรกแล้ว
ใช่ กลัวพี่เขาถือว่าใจเย็นมากแล้ว ตำรวจอยู่นี่นี่ ตำรวจเลยมาเมื่อกี้ คือแบบ นี่ไงตำรวจ
เออ เนี่ย มันไม่ให้ออกด้วยเนี่ย พอเราจะออกซ้าย ดู พอเราจะออกซ้ายแล้วมันตบซ้าย เออ เออ เนี่ย อ่ะ พอเราจะออกซ้ายแล้วมันตบซ้าย มันกวนตีนอ่ะ โอ้ย อะไรกันอ่ะ มันไม่ได้ มัน
เลนซ้ายที่ไม่แซงสำหรับรถแรงเท่านั้นนะจ๊ะ เลนขวาก็งงงะ เลนแช่นะจ๊ะ ไม่ต้องรีบไป รถแรงเกินหน้าเกินตาก็พากันด่าพ่อมึงตายไหม ปาดหน้าเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้สักปัดเอาไหม มึงเก่งอะเปล่า ซ่อมรถก็ไปสัตว์ช่างมึงก็เก่งจังไหมไม่ซ่อมเอง รถกูก็เป็นนักเลง โดนเฉี่ยวก็เบรก รู้ไหมกูใคร โดนจับก็มีกระเช้าไหว้สวยแต่เช้าขอโอกาสใหม่ ที่กูพูดประชดไปพอเข้าใจไหม จิตจะตกแล้วบอกมา แรง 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 แรงมาทันที ดี ไอ้นี่ ดี พอกูจะแซง แรง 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 แรงมาทันที ดี ไอ้นี่ ดี พอกูจะแซง แรง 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 แรงมาทันที ดี ไอ้นี่ ดี พอกูจะแซง แรงแรง
อะไรนะครับ
แรง แรงมาทันที
พี่ปาดซ้ายปาดขวาเลยนะ
ไอ้นี่
แล้วมันประชิดผมไหม ผมก็มีเหมือนกัน โอ้ ผมก็มีเหมือนกัน
ว่า ไม่รู้นะ แต่ก็ใกล้อะแหละ เออ ไม่รู้นะ หมายถึงยังไงอะไกลใกล้อะเหรอ วัดจากจุดไหนอะไปไหนอะถ้าเกิดวัดจากแหลมบางไป ได้พูดเลยว่า มันใกล้ฝ่า6 กิโลอะ ถ้าเกิดมาจากใกล้ฝ่า ครับ
มันโอเวอร์ฮอนไง
พระราม 2ครับตอนนี้
เหยียบ10 ล้อด้วย
เดี๋ยวหนูส่งไปให้เลือกดีกว่าค่ะ
มันดับไม่ได้เนี่ยรถโอเวอร์ฮอนเนี่ยต้องใช้ผ้าอุด
ขอปิดแอร์ก่อน
อันนี้คืออะไรคะ
อะไร
รถโอเวอร์ฮอนไงมันดับไม่ได้เนี่ย เอ้าไอสัตว์นายช่างกูมาทำอยู่นี่นี่เอง เนี่ยคนละเหมาบริษัทเก่า
พี่ไปเลย
เนี่ยรถโอเวอร์ฮอนเนี่ย มันดับไม่ได้เนี่ยเงี้ย เวรแล้ว
พี่บอยมองเห็นเหรอมองเห็นเหรอ
ไม่เห็นนะดิ
มองข้างๆไปก่อนนะยังไงไปตรง
ซ้ายซ้ายไปได้ซ้ายไปได้พี่บอยออกซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายไปซ้ายเลย ออกซ้ายออกซ้ายเออ
โอเวอร์ฮอนเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยมันต้องแบบว่าถ้าเป็นรถ
นี่ครับไม่ต้องดราม่านะครับ เนี่ย เหยียบได้ครับ เหยียบเลยเขาไม่ว่าอะไรหรอกครับ
When you are scrolling through your newsfeed and you read a message about the coronavirus, think about how it makes you feel. Does it make you feel angry, sad, or shocked? This information can be spread through the use of emotion-targeted content. Before sharing or reacting to such content, try to think of where it comes from, who might benefit from it, and who might be hurt from it. Think before clicking. Think before sharing.
เอาพี่แล้วพี่ไม่เห็นเราผมออกมา
ผมไม่เห็น
ผมเห็นแล้วว่าเขาโบกพี่ก็น่าจะให้ผมออกมาก่อน
โอเคโอเคพี่ผมขอโทษ
ขอโทษเฮ้ยพี่ง่ายไปเปล่า รถเปล่า พี่ขับรถระวังระวังหน่อยพี่ พี่ดูกล้องก็ได้นะว่าใครผิดอ่ะ
ได้